ทำให้เต็มที่แฟม ยิงยิงยิง ไปแต่มันเติมเต็มใจ เรื่องราวกว่าจะมามันไม่ง่ายได้ใจพิชาชาญดำสีใหม่คือ
นะครับ ยิงแปรเข้าไปเหมือนกันนะครับ
ลูกทุ่ง
ก็สับขาหลอกนิดนึงแล้วก็แปรเข้าไปง่ายๆนะ
พ่อแม่ให้กำลังใจ
ตัว สับหลอกนิดนึงนะครับแล้วก็ แปรเข้าไปนะ
อันนี้คลิปก็ไม่ใช่
ทีนี้น้องแฟ้มมารับหน้าที่เป็นสังหารให้กับสังวิทย์ครับชิปเข้าไป คลิปการเล่นฟุตบอลการทำประตูของ แฟ้มพิชาชาญนำสีใหม่นะครับลูกชายของกับผมนะครับ ฝันไม่ใช่ใครที่ไหนครับพิชาชาญดำสีใหม่เบอร์สิบสี่ลูกชายของใครเอ่ยลูกชายของผู้ว่าครับลูกชายคู่นั้นสับไกลเข้าไปแล้วครับ น้องแฟ้มลูกชายผมครับรับหน้าที่ซัดมาแล้วครับโอ้โหโดนมือ นายประตูตรงก็ เรามาดูทีมสังวิทย์คนที่สองนะครับสังวิทย์เป็นฝ่ายยิงก่อนนะคน เยาวชนรุ่นสิบปีเอง ของสังวิทย์ซัดอีกที นะครับเลยเฟรมไปแล้วนะครับเลยหน้าจอสับเข้าไป ต้นกล้านะครับต้นกล้าส่งมาน้องแฟบน้องแฟบยิงเข้าเลยครับ ส่งมาส่งมาน้องแฟบมาจากไหนไม่ทราบซัดเข้าไปเป็นลูกที่สองนะครับ น้องแฟมซัดอ้าวทีนี้ ยิงประตูนะครับจุดโทษ ก็ แปเข้าไป เนี่ยซัดน้องแฟมซัดอีกทีหนึ่งโอ้โหเข้าไปแล้ว ก็ส่งไปให้น้องแฟน้องใครครับส่งให้น้องเนี่ยซัด กระเด็ดกระเด็ดว่าน้องแฟมโอ้น้องแฟมสั่นโวเข้าไปอีกแล้ว น้องแฟมเข้าไป รับลูกนะครับแล้วก็ล็อกหลบล็อกหลบสามสี่กดแล้วก็ ซัด วีดหนึ่งสอง สามนะครับแล้วก็ซัดด้วยเท้าฝาเท้า แล้วก็ซัดเลยครับเข้า
ชีวิตนักสู้ไม่ง่ายฝันไกลแต่ใจไม่หวั่น แฟมแฟมแฟมยิงยิงยิง สนามรบกลางใจเธอ นักฟุตบอลชื่อแฟน พ่อแม่
อ้าวน้องแฟ้มน้องแฟ้มล้มลงน้องแฟ้มแล้วก็ขึ้นมาซัดโอ้ เอานกหวีดแล้วและแล้วน้องแฟ้มซัดลูกฟรีคิกลูกนี้เข้าไปแล้วครับอย่าง ประตูแรกซัดไปก่อนโดนชนเสาน้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
น้องแฟ้มซัดอีกแล้วเข้าอีก นายโยน้องแฟ้มมึงนายโยน้องแฟ้มน้องแฟ้มจะซัดไหมจะซัดไหมน้องแฟ้มโอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
พ่อแม่ให้กำลังใจนักฟุตบอลชื่อแฟน
มันยอดมาก
แฟมเริ่มอยู่ชูแต่การแข่งบอ
โอ้โหพอพักไปพักมานี่พงแฟ้มยิงแล้วนะครับ
ลองกอดฟุตบอลไม่ไม่สนใจไม่น้อย ยิงยิงยิงเลยแฟม
ให้น้องแวมน้องแวมซัดอีกแล้ว น้องแวมลากตบนิดหนึ่งแล้วก็
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอด
คลอดเข้ามาแล้วก็น้องแฟมชาย น้องแฟมทำกันน้องแฟมยิงเลยครับด้วย ซัดทันทีเลยนะครับนี่ภาพ slow motion นะครับลูกไม้โด่งไปน้องแฟมวิ่งเข้ามาโบก ปาดมาน้องแฟมอยู่โล่งๆอยู่ตรงนั้นซัดตูมเดียวตุงตาก น้องแฟมได้แล้วก็ยิงทันทีเลย น้องแฟมได้แล้วน้องแฟมซัดอีกทีหนึ่งครับผม
โอ้พระ
น้องแฟมน้องแฟมลองหลบนิดหนึ่งน้องแฟมลองหลบน้องแฟมซัดโดนพวกสาธุซัดซ้ำ ไม่ได้เจียมพวกสาธุเข้าไปสกัดก็น้องแฟมซัดเลยครับ
ดังเข้าสูงสุดตา ฝึกหนักไม่เคยย่อท้อเท้าอย่างไว วันที่ครอบถ้วยรางวัลละครั้งที่สิบสามเหงื่อที่ไหลแต่มันเติมเต็มใจ เรื่องราวกว่าจะมามันไม่ง่ายได้ใจพิชาชาญดำสีใหม่คือตำนาน แรงฝัน แรงบุก แรงใจไม่มีวันล้ม วิ่ง
พ่อแม่ให้กำลังใจนักฟุตบอลชื่อแฟมเชียร์แฟมเชียร์แฟม ยิงยิงยิงเลยแฟมพ่อแม่พี่น้องเชียร์อยู่ เราชมหน้าจอทีวี มีน้ำใจขออภัยคู่น้ำใจขออภัยคู่ต่อสู้เมื่อเล่นฟาวน้ำใจนักกีฬามาที่หนึ่ง
กำลังใจนักฟุตบอลชื่อแฟมเชียร์แฟมแฟมจริงจริงจริงเลยแฟมหน้าตาฉลามมาร์คแฟมเด็กน้อยรักฟุตบอลตา แม่กำลังใจนักฟุตบอลชื่อแฟมเชียร์ แฟมแฟม ยิงยิงยิงเลยแฟมนะ แฟมแฟมแฟมยิงยิงยิง สนามรบกลางใจเธอ นักฟุตบอลชื่อแฟม พ่อแม่ส่งกำลังใจให้ รอชมอยู่ทางบ้านทำให้เต็มที่แฟมยิงยิงยิง ทำประตูให้ได้นะแฟมแฟมแฟม ชีวิตนักสู้
เปิดให้ทางไปแล้วครับธนพลยิงได้หมดยิงไหมไอ เข้าไปแล้วครับแม่ แฟมครับแฟมยิงเข้าครับโอ้เอาแล้วครับแม่ หกศูนย์เข้าไปแล้วครับ
เจ็บเจียนไม้ถึงวันพรุ่งนี้ ก้าวย่างด้วยรักด้วยลึกซึ้งกองเสียงหัวใจพร้อมฝ่าฟัน แฟมสู้ๆให้กองฟ้าโลกนี้ได้ยิน แฟนคือพลังเต็มที่ ขอให้ถึงฝันที่วาดไว้ โอนกลิ้งไปตามใจเว
คนชื่อแฟนเกิดมาเพื่อสู้เพื่อชัยชนะแฟนวิ่งไวเหมือนสายฟ้า
ไปต่อครับโอ้โหได้เหลี่ยม ยิง ไอเข้าไป เข้าไป เข้าครับโอ้โห เอาเลยครับ มาเปลี่ยนกันผิดพลาดครับประตู
เขา วิ่งวิ่งวิ่งไม่หยุดไม่ถอย สู้สู้สู้ไม่มีวันไหว ทำประตูให้ได้ฝันที่ตั้งใจทุกคนเชียร์แฟนขอให้เต็มใจ ไฟของแฟนคือชื่อเสียง ทำให้หัวใจเราชื่นบาน ในสนามแฟนคือนักรบ เติมพลังในทุกๆวัน แสงไฟล้อมรอบสนามเสียงเชียร์มามืดฟ้ามัวดินแฟนยิ่งวิ่งยิ่งกระหายชัยชนะคือเป้าหมาย วิ่งวิ่งวิ่งไม่หยุดไม่ถอยสู้สู้สู้ไม่มีวันไหว ทำประตู
ส่งไปให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มอยู่ข้างหน้าน้องแฟ้มล็อกหลบนิดหนึ่งแล้วก็บรรจงซัดลูกนี้นะครับ สัมผัสลูกฟุตบอลเป็นครั้งที่สาม สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับนะลูกชายผม ยิงประเทศจีนไปแล้วนะล็อกหลบนิดหนึ่งแล้วก็บรรจงซัดลูกนี้ล็อกหลบนิดหนึ่งแล้วก็บรรจงซัดลูกนี้นะครับ สัมผัสลูกฟุตบอลเป็นครั้งที่สาม สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับนะลูกชายผม ยิงประเทศจีนไปแล้ว
อายุขวบแฟ้มเริ่มเตะ ฝันคือสิ่งที่มีในใจ
กรรมการเป่านกหวีดแล้วนะครับ และแล้วน้องแฟ้มก็ นะครับลีลานิดหนึ่งแล้วก็แปรเข้าไปเล่นทางอย่างสวยงามนะ กรรมการเป่านกหวีดแล้วนะครับ และแล้วน้องแฟ้มก็ นะครับลีลานิดหนึ่งแล้วก็แปรเข้าไปเล่นทางอย่างสวยงามนะครับ
ตั้งแต่อายุขวบแฟ้มเริ่มเตะ ฝันคือสิ่งที่มีในใจทุกคราตั้งเป้าไม่สูงกับเขาสูงสุดตา ฝึกหนักไม่เคยย่อท้อทางยังไหวไหว วันที่ครอบถ้วยรางวัลละครั้งที่สิบสามเหงื่อที่ไหลแต่มันเติมเต็มใจ เรื่องราวกว่าจะมามันไม่ง่ายได้ใจพิชาชาญดำสีใหม่คือตำนานแรงฝัน แรงบุก แรงใจไม่มีวันลง วิ่งไหลคลื่นฝันไม่มีใครมาขวาง จะแต่อายุขวบแฟ้มเริ่มเตะ ฝันคือสิ่งที่มีในใจ
ห้าศูนย์ครับ
ตั้งแต่อายุขวบแฟ้มเริ่มเตะ ฝันคือสิ่งที่มีในใจทุกคราตั้งเป้าไม่สูงกับเขาสูงสุดตา ฝึกหนักไม่เคยย่อท้อทางยังไหวไหว วันที่ครอบถ้วยรางวัลละครั้งที่สิบสามเหงื่อที่ไหลแต่มันเติมเต็มใจ เรื่องราวกว่าจะมามันไม่ง่ายได้ใจพิชาชาญดำสีใหม่คือตำนานแรงฝัน แรงตั้งแต่อายุขวบแฟ้มเริ่มเตะ ฝันคือสิ่งที่มี
เจ็ดศูนย์ครับ
มีในใจทุกคราตั้งเป้าไม่สูงกับเขาสูงสุดตา ฝึกหนักไม่เคยย่อท้อทางยังไหวไหว วันที่ครอบถ้วยรางวัลและครั้งที่สิบสามเหงื่อที่ไหลแต่มันเติมเต็มใจ
มาทั้งคนกินได้ครับตามกติกาออกไปทางขวาที่หน้านี้ไปขวาแล้วก็แทบอินเข้าไปเรียบร้อยครับ
เจ็ดศูนย์ครับ
พิชาชาดำสี
มันลง วิ่งไหลคลื่นฝันไม่มีใครมาขวาง จะสร้างตำนานนักเตะไทยไม่จาง ถ้วยรางวัลไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นจริง แฟ้มเริ่มเตะ ฝันคือสิ่ง
ขึ้นมา แล้วแล้วก็ติด น้องฟิวน้องฟิวพาขึ้นไปน้องฟิวพาขึ้นไปน้องฟิวพาขึ้นไปน้องฟิวเตะผู้รักษาประตูสกัดออกมาแล้วก็กระดอนมาโดนเท้าพอดีนะครับน้องแฟ้มอยู่แถวนั้นนะครับนะก็ซัดตูมเดียวมาดูภาพ replay นะครับแหมน้องฟิว นะครับชานนท์ จรัญญาผางนะครับนะลูกนี้ ลากมาจากกองหลังเลยนะครับผมได้จังหวะ สวยๆก็ยิงเลยนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูนั้นรับ กระดอนออกมานะครับน้องแฟ้มอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะครับผมได้จังหวะโอกาสมอมอก็ซัดตูมเดียวด้วยเท้าขวา ตุ้งตาข่ายนะครับทำให้ Euro Football Center Community ขึ้นนำสมุทรปราการจูเนียร์สองประตูต่อศูนย์นะครับนะในรายการ Power Youth Cup นะครับ U สิบห้าน้องแฟ้มนั้นอายุสิบสี่ปีสิบสี่ปีเองนะครับนะ เป็นคนเดียวที่อายุสิบสี่ปีนอกนั้นอายุสิบห้าหมดนะครับ ลูกชายผมนะครับนะน้องแฟ้มหมายเลขสิบสี่
แฟ้มยิงยิงยิง
ยังน้องเพชรนะครับนะแล้วน้องเพชรรีบกว้างมา แล้วแล้วล้มลงไปลูกนี้น้องฟีโน่รีบทุ่มน้องฟีโน่ทุ่มมาน้อง แฟ้มยืนอยู่ตรงนั้นอู้ นะครับ แปรลูกกลางอากาศมาดูภาพ replay กันทีนึงนะครับนะรู้ใจกันจริงๆนะครับนะน้องฟีโน่เล่นกับน้องแฟ้มมาตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับรีบทุ่มเลยนะครับนะได้โอกาสเห็นน้องแฟ้มยืนอยู่หน้าประตูน้องแฟ้มป้อมไม่ปล่อยโอกาสทองให้พลาดไปนะครับไม่ต้องรอยลูกลงพื้นนะครับแปรกลางอากาศเข้าไปอย่างสวยงามทำให้ยูโรฟุตบอลขึ้นนำแล้วนะครับนะสองประตูต่อหนึ่งนี่ดีใจมากนะครับผมขึ้นภาพไปเลยนะครับนะน้องแฟ้มน้องฟีโน่เล่นกันมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับนะดูภาพนี้นะครับตอนนั้นยังอายุห้าขวบเองนะครับนะรู้ใจกันจริงๆมาดูภาพ replay อีกทีหนึ่งนะครับนะ หลังจากที่ลูกออกไปน้องฟีโน่ถือโอกาสทุ่มเร็วเลยนะครับน้องแฟ้มยืนอยู่หน้าประตูก็แปเข้าไปอย่างสวยงาม
แฟ้มแฟ้มยิงยิงยิง
น้องเวทซัดยาวไปด้านหน้าให้น้องฟีโน่น้องฟีโน่ออกท่าลงน้องฟีโน่ล็อกหลบน้องฟีโน่ส่งให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มได้ลูกแล้วแล้วยิงเข้าไปเป็นประตูเลยครับขึ้นนำแล้วนะครับนะ เปิดนามเป็น อ่านี่น้องฟีโน่มาดูนะครับเอาลูกลงอย่างสวยงามนะครับนะซึ่งเล่นกันมาตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับนะเข้าใจกันดีกับน้องแฟ้มได้โอกาสลูกนี้เห็นน้องแฟ้มยืนโล่งๆนะครับนะหมายเลขเก้า ก็เลยแปมาเบาๆนะครับนะน้องแฟ้มก็ช่างใจเย็นเหลือเกินนะครับลูกนี้ไม่ยิงก่อนนะครับเอาเท้า แปะลูกก่อนแล้วก็ค่อยๆซัดเข้าไปอย่างใจเย็นนี่นะครับนะน้องแฟ้มพิชาชาญนำสีใหม่ลูกผมนี่ผมขึ้นภาพไปเลยนะครับนะเพื่อนเกลอกันนะครับเล่นกันมาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับนะใส่เสื้อสีชมพูนี่แขวนเหรียญอย่างดีนะครับตอนนั้นได้แชมป์แรกในชีวิตนะครับนะตอนอายุหกขวบอนุบาล นี่มาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีหนึ่งนะครับนะเล่นกันรู้ใจอย่างดีนะครับระหว่างน้องแฟ้มกับน้องฟีโน่
พิชชาญดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลายสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ